สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีตุลในช่วงของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยและการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อรายละเอียดกับช่อง boopaya สามารถดูรายการติดต่อได้ที่ description จะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ด้านล่างนะครับ เราจะมาดูแผนผังในเรื่องของการย้ายดวงดาวในช่วงเดือนมกราคมหกสี่กันก่อนนะครับก็จะมีดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวเกตดาวศุกร์มีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูแผนผังตรงนี้ตาม รูปตรงนี้ได้เลยนะครับจะอธิบายให้ฟัง เราจะไปดูอิทธิพลของชาวราศีตุลจะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับก็จะมีดาวประจำตัวคือดาวศุกร์เลขหกโคจรนำหน้าลัคนาไปอยู่ที่ราศีพิจิกช่วงแรก ก็คือช่วงหกถึง หกมกรานะครับดาวศุกร์จะโคจรนำหน้าลัคนาไปอยู่ในตำแหน่งราศีพิจิกเป็นตำแหน่งประใช่ไหมครับแปลว่าดาวประจำตัวนั้นอ่อนกำลังลงนำหน้าลัคนาและจะอยู่ในช่วงของราศีพิจิกนี้แค่หนึ่งถึงหกมกราเท่านั้นแล้วดาวศุกร์ก็จะโคจรเข้าสู่ราศีธนู ในวันที่หกมกราจนถึงวันที่สามสิบมกราคมดังนั้นเนี่ยชาวพิจิกก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับแค่หกวันเท่านั้นหนึ่งสัปดาห์คุณอาจจะต้องอดทนแล้วก็พยายามเหมือนกับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างสักนิดหนึ่งเนื่องจากตำแหน่งดาวศุกร์นั้นเป็นประแปลว่ามีโอกาสที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงในเรื่องของไลฟ์สไตล์ของชีวิตนะครับหรือว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ชัดเจนไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่เนื่องจากอิทธิพลของดาวศุกร์นั้นโคจรเล็งกับราหูด้วยก็อาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของตัวตนของตัวคุณเองและก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของบุตรหลานหรืออาจจะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาลูกน้องอาจจะมีโอกาสที่ทำอะไรที่สร้างความเดือดร้อนมาสู่ตัวคุณได้นะครับในช่วงประมาณวันที่หนึ่งถึงหกมกราคมพอวันที่หกมกราคมดาวศุกร์จะโคจรเข้าไปสู่ราศีธนูเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าโยกหน้าลัคนาเป็นตำแหน่งที่ให้คุณกับชาวราศีตุลนะครับได้ตำแหน่งเป็น อุดมเกณฑ์ด้วยก็จะเป็นในสิ่งที่ดีนะครับเพราะดาวศุกร์ ศุกร์สามเจริญหลักนะหมายความว่าคุณจะได้ตำแหน่งชื่อเสียงการงานที่ดีมีคนนับหน้าถือตาเพราะดาวศุกร์จะเป็นตำแหน่งมหาจักรและเป็นดาวยงยศด้วยมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงปรากฏมีคนคอยช่วยเหลือผลักดันให้กับตัวตนของตัวคุณมีในทิศทางที่ดีมีลักษณะของการเข้าสังคมก็โดดเด่นนะครับเป็นหน้าเป็นตาให้กับ ตัวเองมากขึ้น มีในลักษณะของความนิยมชมชอบมากขึ้น ได้พบปะกับญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงมากขึ้นนะครับ เป็นตำแหน่งที่ดีมากเลย แล้วก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆจากคนรอบข้างเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์ และมีโอกาสเดินทางบ่อยด้วยเช่นกัน เนื่องจากดาวศุกร์คือดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนสหัชชะคือการเดินทางบ่อย หรือพบปะกับเพื่อนบ่อยนะครับ หรือ หรือว่าเดินทางบ่อย แล้วก็มีโอกาสที่จะเจอญาติพี่น้อง แล้วก็เจอมิตรสหายค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าอาจจะแบบเออช่วงของต้นปีใช่ไหมครับ ก็จะมีการสังสรรค์ มีการปาร์ตี้ มีอะไรค่อนข้างเยอะพอสมควรช่วงนี้เนาะ ทีนี้เราก็จะมาดูในลักษณะของเอ่อการเงินกันบ้างสำหรับชาวตุล อิทธิพลของดาวการเงินนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยคือดาวประจำตัวมาโคจรอยู่ในเรือนการเงินเนาะ แล้วดาวศุกร์ก็จะเล็งราหูช่วงแรก หนึ่งถึงหก มกราคมระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายการเงินสักนิดหนึ่ง ดาวราหูก็ไปอยู่ในเรือนมรณะด้วยเล็งกับดาวศุกร์ แปลว่าคุณอาจจะต้องแบบเออมีโอกาสที่จะต้องเสียเงินกับในเรื่องของสิ่งต่างๆรอบตัวกับตัวเองนะครับ หรือเสียเงินให้กับบุตรบริวาร เพราะว่าดาวบุตรบริวารน่ะคือดาวราหูไปโคจรอยู่ในเรือนพฤษภมรณะและเล็งกับดาวศุกร์เนี่ยแปลว่าอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายให้กับค่าเล่าเรียนบุตร หรือว่าต้องไป support เรื่องบุตรเรื่องบริวารต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่จะเสียเงินเลี้ยง เลี้ยงลูกน้องอะไรประมาณนี้ เพราะว่า วันที่ หนึ่งถึงหก มกราคมมันอาจจะเป็นช่วงต้นปีที่เราอาจจะต้องเฉลิมฉลองช่วงปีใหม่ใช่ไหมครับ เราก็จะเสียเงินมากเป็นพิเศษ ศุกร์ราหูเนี่ยบางทีเราอาจจะถูกเสียเปรียบในลักษณะของเราต้องอาจจะเป็นเจ้าภาพที่ต้องเลี้ยงเพื่อนๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นประมาณนี้ได้เช่นกัน แต่ว่าดาวการเงินเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนปัตตนิเป็นเกษตร เพราะว่าการเงินของคุณเนี่ยจะมั่นคงเข้มแข็งมาก ถึงแม้จะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะในช่วงแรกนะครับ แค่ หนึ่งถึงหก มกราคม แต่การเงินของคุณนะมีความมั่นคงมีความเข้มแข็งนะครับ เพราะว่าดาวการเงินนั้นเดินหน้าและเป็นเกษตรด้วย เกษตรหมายถึงเขาเรียกว่าความมั่นคง ก็จะได้ความมั่นคงตรงนี้และเป็นดาวยงยศด้วย ทำให้การเงินของคุณนั้นสะพัดมากขึ้น ได้รับการเงินที่แบบมาก แล้วก็มีโอกาสใครที่ค้าขายก็จะได้การเงินเป็นกอบเป็นกำมากขึ้น ใครที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะมีลักษณะของ รายได้หลายช่องทางนะครับ หรือว่ามีโอกาสในสิ่งที่ดีกับในเรื่องของการ support ช่วยเหลือจากเพศตรงข้าม ในเรื่องของการเงินได้ด้วยเช่นกัน เพราะว่าดาวอังคารนั้นเป็นเกษตรเล็งหลักนะครับ ไปอยู่ในเรือนคู่ด้วย นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสจะได้เงิน หุ้นส่วนปันผลต่างๆที่ดีนะครับ มีเงินหลายช่องทางนั่นเอง ก็อาจจะเป็นลักษณะนี้ แต่ก็มีรายจ่ายเข้ามาก็พยายามบริหารจัดการเรื่องการเงินสักนิดนึงนะครับ ในช่วงแรกเท่านั้นเนาะแต่โดยรวมเนี่ยการเงินถือว่าดีมากเลย ทีนี้เราก็จะมาดูลักษณะของดาวการงานของชาวตุลกันบ้าง อิทธิพลของชาวตุลนะครับ จะมีดาวการงานก็คือดาวจันทร์ ดาวจันทร์เนี่ยอาจจะจับไม่ได้เนาะ แต่ว่าในลักษณะของเรามาดูเรือนตำแหน่งสุภะเรากัน สุภะเนี่ยหมายถึงเจ้านาย หมายถึงตำแหน่งชื่อเสียงของตัวคุณเอง ตำแหน่งชื่อเสียงของตัวคุณเองนะครับ ก็จะมีเรือนสุภะคือดาวพุธ ราศีเมถุนโคจรไปอยู่ในเรือนมังกรเลขสี่นะครับ ไปกุมกับดาวพันธุเป็นเกษตร แปลว่าคุณมีโอกาสจะมี สิ่งดีๆกับชีวิตมีลักษณะขององค์กรนะครับ ได้รับการช่วยเหลือที่ดี แล้วก็มีโอกาสที่จะเหมือนกับสร้างหลักปักฐานมีในเรื่องของตำแหน่งชื่อเสียงที่ดีนะครับ แล้วก็มีตำแหน่งที่เป็นอุดมเกณฑ์ด้วย เพราะว่าดาวพุธเนี่ยอยู่ในตำแหน่งดาว พันธุเขาเรียกว่าอุดมเกณฑ์ให้กับชาวตุล ชาวตุลก็จะมีลักษณะของชื่อเสียงเกียรติยศที่ดีนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้รับการช่วยเหลือ support ที่ดีด้วย มีโอกาสที่คุณนั้นจะได้ดีในต่างถิ่นแดนไกล หรือบางคนค้าขายกับชาวต่างชาติ หรือว่าค้าขายในเรื่องของโลกออนไลน์ ก็จะประสบความสำเร็จเป็นพิเศษ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยมาจากเรือนวินาศด้วยนะครับ หรือว่ามีโอกาสค้าขายกับชาวต่างจังหวัดนะครับ ต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียว ติดต่อซื้อขายการค้าการลงทุนกับต่างชาติ หรือว่า ทำงานกับต่างชาติก็จะได้รับการช่วยเหลือที่ดี เพราะพุธกับพฤหัสก็จะเป็นคู่เหมือนกับเขาเรียกว่าสติปัญญาความคิดต่างๆ การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดาวพุธกับดาวเสาร์ก็เป็นคู่สมพลกัน ก็หมายถึงมีลักษณะของความคิดหรือลักษณะของความมั่นคงต่างๆ ในเรื่องของความคิดการแบบ ต่อยอดพัฒนาในเรื่องขององค์กรสิ่งต่างๆ อะไรประมาณนี้นะครับ การงานก็จะเหมือนกับได้โอกาสสิ่งดีๆกับชีวิตของตัวคุณเองมากขึ้น บางทีเนี่ยใครที่เปลี่ยนงานก็ยังพอมีโอกาสของการงานที่จะได้การงานที่มีความมั่นคงมากขึ้น ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน เพราะว่าดาวพุธนั้นกุมดาวเสาร์ที่เป็นเกษตรอยู่ในเรือนพันธุ แปลว่าคุณก็จะได้รับสิ่งดีๆกับองค์กร หรือองค์กรก็จะช่วยเหลือผลักดันให้กับตัวคุณที่ดีด้วยเช่นกันนะครับ พระฤหัสบดีก็มาจากเรือนสหัชชะ แล้วก็มาจากเรือนอลิ ไปอยู่ในเรือน พันธุเนี่ย แปลว่าคุณอาจจะต้องแก้ไขปัญหาสักนิดหนึ่งในเรื่องของการงาน แต่ก็จะโดดเด่น แล้วก็จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีนะครับ ได้รับการยอมรับกับ บุคคลทั่วไปนะครับ แล้วก็ได้รับการยอมรับจากลูกน้อง หรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชาต่างๆ ก็จะถือว่าเป็นในทิศทางที่ดีด้วย เพราะดาวราหูคือดาวปุตตะ ไปตกเรือนมรณะ แล้วก็จะได้เกณฑ์กับดาวพฤหัสบดีนะครับ ก็มีโอกาสที่จะควบคุมสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีได้ประมาณนี้นะครับ แต่คุณอาจจะต้องอดทนนิดนึงเนาะ เพราะว่าดาว ต่างๆเนี่ยไปรวมกันอยู่ในราศีมังกรที่เป็นดาวธาตุดินในต้นธาตุด้วยมันแปลว่าบางทีคุณจะได้ชื่อเสียงได้เกียรติยศได้การเงินที่ดีได้ความมั่นคงที่ดีแต่ว่ามันจะมาพร้อมกับความช้านิดหนึ่งลาภะก็ไปอยู่ในเรือนพันธุด้วยนะครับบางทีเราจะได้ช้าสักนิดหนึ่งเนาะมีโอกาสได้บ้านมีโอกาสได้รถมีโอกาสตั้งรกรากถิ่นฐานที่ดีนะครับความมั่นคงของชีวิตก็มาเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรอยู่ในเรือนพันธุแต่ว่าคุณจะได้รถได้บ้านได้อสังหาที่ดีด้วยนะครับใครที่มีโอกาสที่จะกู้เงินซื้อบ้านซื้อรถเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับสินเชื่ออนุมัติจากธนาคารนะครับสินเชื่อต่างๆจะอนุมัติที่ดีแล้วก็ได้บ้านใหม่รถใหม่ด้วยเช่นกันประมาณนี้เช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นในทิศทางที่ดีมากสำหรับชาวตุลนะก็เหมือนกับเป็นเรื่องของฟ้าใหม่สำหรับชาวตุลพอสมควรเลยนะครับที่ดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือน พันธุและดาวพฤหัสก็เป็นปฐมเกณฑ์ด้วยเนี่ยทั้งอุดมเกณฑ์เนี่ยดาวพุธกับดาวเนี่ยดาวสามดวงเนี่ยเป็นดาวอุดมเกณฑ์ทั้งหมดเลยให้กับชาวตุลนะครับก็ถือว่าดีมากๆเนาะสำหรับชาวตุล ทีนี้เราก็จะมาดูในลักษณะของ เรือนปุตตะนิดนึงเนาะเรือนปุตตะเนี่ยคือดาวราหูเนี่ยไปตกเรือนมรณะเนี่ยแปลว่าบางทีแล้วอาจจะมีใครที่มีลูกน้องเนี่ยลูกน้องอาจจะเข้าเข้าออกออกบ่อยนะครับแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของลูกน้องค่อนข้างบ่อยหรือว่าอาจจะต้องดูแลใส่ใจเรื่องลูกน้องบางทีลูกน้องอาจจะเจ็บป่วยหรือบุตรของตัวคุณอาจจะเจ็บป่วยเกิดขึ้นเนื่องจากดาวราหูคือดาวบุตรและดาวลูกน้องบริวารโคจรไปอยู่ในเรือนมรณะแปลว่ามีในปัญหาเรื่องของสุขภาพอนามัยหรือบางทีเขาอาจจะเห็นต่างจากเราบ้างเราก็ต้องอดทนแล้วก็พยายามมอง ทุกด้านให้มันเข้ากันสอดคล้องกันให้ได้เพราะบางทีเราก็อาจจะมีการปะทะกันหรืออาจจะต้องมีปากเสียงกันกับบุตรบริวารหรือผู้ใต้บังคับบัญชาสักเล็กน้อยนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าในเรื่องอื่นๆยังถือว่าดีแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูความรักความสัมพันธ์ดาวความรักความสัมพันธ์ของคุณก็คือราศีเมษของด้วยดาวอังคารเลขสามโคจรเดินหน้าแล้วนะครับแล้วก็มาสถิตในเรือนเกษตรเล็งกับลัคนาชาวราศีตุลนั่นเองแปลว่าคุณจะมีคู่ครองคนรักที่ดีนะครับมีโอกาสที่จะลงตัวกับความรักความสัมพันธ์มากขึ้นมีโอกาสที่คุณนั้นจะมีความรักความสัมพันธ์แนวโน้มของการเคลียร์ปัญหาเคลียร์ทิศทางความรักความสัมพันธ์ที่มีความชัดเจนมากขึ้นมีการลงหลักปักฐานกับความรักความสัมพันธ์มากขึ้นความรักจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากขึ้นใครที่ไม่ลงตัวก็จะค่อยๆลงตัวมากขึ้น ใครที่เหมือนกับต้องพลัดพรากจากกันก็จะอยู่ด้วยกันมากขึ้นนะครับ หรือใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมากขึ้น เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกันมากขึ้น มีโอกาสในเรื่องของการได้รับการช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามด้วยนะครับ ใครมีปัญหาเนี่ยพยายามปรึกษาเรื่องของเพศตรงข้ามเนี่ยก็มีโอกาสที่เขาจะช่วยเหลือกับตัวเราเองได้ด้วยเช่นกัน ความรักความสัมพันธ์มีแนวโน้มที่จะมีคอมมิตที่ดีต่อกันได้ แต่คงต้องหลังวันที่ หก มกราคมเป็นต้นไป เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณนั้นไปเล็งกับดาวราหู บางทีอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนในบางครั้งช่วงต้นเดือนนะครับ ต้องเคลียร์สถานะความรักความสัมพันธ์สักนิดหนึ่ง หรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของมือที่สามเข้ามาแทรกแซงบ้าง โดยเฉพาะอาจจะเป็นตัวเราเองด้วย เพราะว่าอิทธิพลของดาวศุกร์คือดาวประจำตัวของคุณไปโคจรเล็งกับราหูเนาะ หรือบางทีเราอาจจะต้องแบบหรือบางทีมันก็สลับกัน อาจจะเป็นคู่เราของเราที่อาจจะมีอีกบุคคลหนึ่งเข้ามาก็ได้เช่นกัน แต่ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าอีกแค่ หนึ่งถึงหก มกราเท่านั้น พอหลังจากวันที่ หก มกราเนี่ย ดาวศุกร์จะโคจรไปที่ราศีธนู เป็นภพเรือนสหัชชะ และเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าอุดมเกณฑ์ ศุกร์สามเจริญรักเนี่ย ก็จะถือว่าดี มีความรักความสุขความหวังที่ลงตัวมากขึ้น ใครที่มีความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่เนี่ยหลังวันที่ หก มกราไปแล้ว จะได้ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันก่อนนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ออกสังคมมากๆเนี่ย คุณก็จะโดดเด่น แล้วก็จะมีคนเข้าหาตัวคุณได้ ถ้าคุณไม่มีคู่ก็ถือว่าดีไป แต่ถ้าคุณมีคู่ก็ระมัดระวังความเป็นหลักซ้อนบ้างนิดหนึ่ง แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีคู่เนี่ย คุณจะได้คู่จากการออกสังคมนะครับ หรือการเดินทาง หรือลักษณะของญาติพี่น้องนั้นแนะนำให้กับตัวคุณ หรือเพื่อนแนะนำให้กับตัวคุณ ได้รู้จักคนใหม่ๆเข้ามากับชีวิตนะครับ แล้วก็จะค่อยๆมีแนวโน้มทิศทางกับความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวมากขึ้น และค่อยๆมีแนวโน้มทิศทางที่จะลงตัว แล้วก็สานสัมพันธ์ต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่อนข้างดีนะสำหรับชาวราศีตุล สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ